สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะมาทำเกี่ยวกับ การเปลี่ยนเกียร์นะครับ การขึ้นเขานะครับว่า ใช้เกียร์อะไร นะครับ เวลาเราวิ่งวิ่งมาเนี่ยใช้เกียร์อะไรนะจึงจะเหมาะสมนะครับ ให้เราดูจากตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกชายถ่ายนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเขาเกลือนะครับ ตอนนี้ อยู่ในเกียร์5นะครับ จากเมื่อกี้ขึ้นเนินมาหน่อยนึงนะครับ ให้มาดู มาดูที่ตรง รอบเครื่องเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เราเห็นแล้วข้างหน้าเนี่ยไอเนี่ยไม่ไหวเนี่ยเราต้องหาทางที่จะ แซง แซงเราต้องรอดูจังหวะนะครับ ไม่ไหวแล้วไอเนี่ยไม่ไหวข้างหน้าก็เนี่ยทำให้เราเสียจังหวะแล้ว อันนี้3นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยน3แล้วนะครับ จาก5มาเป็น3เพราะว่า <coughs> รถข้างขวามันมาเร็วนะครับเราก็ต้อง ชะลอนะครับทีนี้เราจะต้องแซงนะครับ อันนี้ผมเร่งขึ้นไปเมื่อกี้ฟรีนะครับมันฟรีเพราะว่าฝนตกฝนลื่นนะครับ ฝนตกฝนลื่นนะครับ เราเร่งแรงไม่ได้นะครับเราต้องค่อย ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเร่งแรง มันจะฟรี เพราะว่ารถเราเพลาเดียวด้วยนะครับ ถ่ายเข้ามาดูที่รอบเครื่อง เห็นไหมรอบเครื่องเนี่ยคือรอบเครื่อง รอบเครื่องเราก็อยู่ที่โซนสีเขียวเนี่ยนะครับไมล์ก็ ยังอยู่ที่ ต่ำกว่า20นะครับ ต่ำกว่า20เนี่ยก็คือเกียร์3ได้นะครับ นี้เราก็จะ หลบให้เขาหน่อยนึงนะครับ ให้ข้างขวาเขาไปได้นะครับ อันนี้ผมอยู่เกียร์3นะครับ เราก็เร่งเท่าที่มันไหวนะครับเราไม่ต้องไปเร่งแรงนะครับให้รอบเครื่องมันอยู่ที่ โซนสีเขียวนะครับ เร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นฝนตกเงี้ยนะครับ มันจะฟรีนะครับถ้ายางเราไม่ดีเนี่ย นะครับเราจะขึ้นไม่ไหวนะครับ เราก็ใส่เกียร์เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ3เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารอบเครื่องมันสูงขึ้นไปปุ๊บเราก็ผ่อนลงนะครับ ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ20นะครับตรงนี้ เราก็จะ เป็นช่วงที่เราจะต้องชิงจังหวะ นะครับ พอดีรถเข้าให้แล้วนะครับปุ๊บ อันนี้ก็ผมก็ขึ้นเกียร์3นะครับเกียร์3เขาเกลือนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเกียร์นะครับ3เป็น4ได้นะครับ ตรงที่มันลาดนะครับ ก็ยังเหลืออีกช่วงหนึ่งนะครับของเขานะครับ เปลี่ยน5นะครับ
เปลี่ยนนะ
อันนี้6ตอนนี้เราจะส่งขึ้นไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้6นะครับผมเร่งส่งขึ้นไปนะครับตรงนี้ ความเร็วอยู่ที่40นะครับ ส่งดูแล้วท่าทางจะไม่ไหวนะครับ6แล้ว ผมจะใส่4นะครับ4คือเราสามารถ นะครับเราต้อง เปลี่ยนเกียร์ข้ามนะครับ ดูที่ความเหมาะสมนะครับ4เนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ1นะครับ นะครับ เราจะต้องรู้ว่ารถเรา มันจะต้องเปลี่ยนเกียร์ไหน เพราะว่า อย่าง4เมื่อกี้มันไม่ไหว รถมันจะหยุดอยู่แล้วถ้ารถเราจะหยุดเราให้เราใส่1เลย ตอนนี้1นะครับขึ้น1เพราะเนื่องจากว่า ถนนมันเปียกด้วยนะครับ พอหนึ่งเราก็เร่งของเราไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะพ้นเนินตรงที่มันชันนะครับ เราถึงค่อยเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เราก็เร่งของเราไปเรื่อย ไม่ต้องเร่งแรงนะครับเร่งเลี้ยงรอบตอนนี้ก็ประมาณ1,600 1,700นะครับรอบนะครับผมเร่งขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ก็คือรอบก็อาจจะเลยนะครับเลยเกียร์สีเขียวเนี่ยดูส่องมาดิเห็นไหมครับ ตอนเนี้ยมันบื้อขึ้นมาแล้วรอบมันเครื่องมัน เราเปลี่ยนอันนี้ผมเปลี่ยน3นะครับ จาก1มาเป็น3ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงลาดแล้วนะครับ จากเมื่อกี้เราขึ้นเนินมาเงี้ยนะครับพอมาถึงตรงนี้แบบนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ3 4นะครับ จากนั้นก็เป็น5นะครับเนี่ยได้นะครับโอเคนะครับ ก็พ้นเนินแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไล่เกียร์ปกตินะครับ5 6นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ